ไวรัลสนั่นโลก คลิปลิซ่ากับศิลปินหนุ่มวงดัง ที่คนแห่ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ชื่อเสียงของศิลปินไอดอลสาวคนเก่ง ลิซ่า blackpink ไม่ใช่เฉพาะในเอเชีย เพราะตอนนี้ชื่อลิซ่า blackpink โกอินเตอร์ไปสู่สายตาผู้คนทั่วโลก ทำให้ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเอ็นดู และให้การสนับสนุนเธออย่างดีเยี่ยม และไม่ว่าจะดังแค่ไหน แต่ลิซ่าก็ยังคงน่ารักเป็นกันเอง วางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด อย่างล่าสุด คลิปของลิซ่ากลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก แม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะผ่านมาแล้วหลายปี กับนาทีที่เธอเผลอไปโดน หนุ่มพีเนียลสมาชิกวง บี ทู บี จากนั้นเธอก็รีบยกมือไหว้ขอโทษทันที ทั้งนี้เพจ Facebook Blackpink วาย จี Thailand ได้เปิดเผยว่า วิดีโอนี้ของลิซ่ามียอดวิวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว และยอดไลค์ สองจุดแปด ล้านไลค์บน Instagram เป็นวิดีโอที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดเป็นอันดับที่ เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง ทั่วโลก บนแพลตฟอร์ม Instagram Reel จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ